นู่น
ติดคู่อีกแล้ว
นู่นนู่นสามตัว
หมานแท้
มันแท้มันแท้นู่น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 
ตัวกำลังดี
โอ้แจ๋วเลย ไปคลิปนี้เราไปลงไข่ หาปลากันดีกว่าวันนี้ได้ไข่ กี่เซนนะหกเซน หกเซนความยาวนี่ก็ยี่สิบตา เนี่ยหมายที่เราลงนู่นนะในร่องเนี้ย ปลาเยอะนะร่องเนี้ย เนี่ยน่าจะปลาหมอน่าจะเยอะเนี่ยแหละหมายนี้แหละ
ปลานิลก็มี
นั่นน่ะฮุบแล้วนะเห็นไหม ไปเผื่อได้ปลานิลใหญ่ๆไปทำกับข้าวกันบ้างไป พร้อมยัง พร้อมเราไป ไปพร้อมแล้วลุย นี่ได้ปลาหมอใหญ่ๆ ไป เล่นน้ำกันสักวัน
ฝนตกด้วยนะ
เออ
ไม่ลึกกำลังเด็ก
ไม่ลึก ตรงนี้แหละ หน้าปากท่อเห็นไหม
ปลาฉลาดก็มีนะ
เออปลาฉลาดตัวใหญ่ๆกลัวจะปิงมาก่อนอ่ะ วิ่งกระจายเลย
ไม่มีหรอก เคยเล่นไม่เห็นมีเกาะบ้าง
ฮะ
เคยเล่นอยู่บ่อยนะไม่เห็นเกาะเลย
เคยแล้ว เช็คไข่รอบแรกดูซิว่าจะหมานไหมเนี่ยเพิ่งลงเสร็จเมื่อกี้นี่เองไปเริ่มเช็ครอบแรกเลย
ลงนะ
มารอบแรก โอ้โหนู่นไงโม
ปลานิล
เห็นไหม ตัวสวยเลย โอ้โห แจ๋ว
เพิ่งติดสดๆเลย
สดสดร้อนๆแน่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  มากดปลากันก่อนตัวแรก ตัวแรกตัวแรก
ทอดอร่อยแล้ว
ทอดอะไร
เดี๋ยวจะหลุดเลย
นะ
เดี๋ยวจะหลุดเลย
เออ สวยงาม ไปไปเก็บปลาติดไข่กันแล้วเร็วติดเยอะด้วยวันนี้ไป นินปนิน แม่ว่าจะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ติดเยอะเลย
ติดเยอะติดเยอะ ปลา
ปลานิลหรือเปล่า
ปลาเดี๋ยวนะ ปลาอะไรเนี่ยโอ้ยปลาฉลาด นี่ เห็นไหม
อืม
นี่
ปลานิล
หนูนู่น อันนี้ หนูไม่ลงไม่เล่า
ใช่
หักปลดไว้ ว่ายน้ำเป็นยัง
เนี่ย
อือหือ นี่ ใส่ไว้ก่อน
อืม
นั่น นี่โห
ปลาตะเพียนหรือปลาขาว
อุ้ย หยุดก่อน นี่ มาคู่เลย นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แพ็คคู่ นี่มาแพ็คคู่เลยโม
อืม ติดแน่นละ
แน่นเลย ได้อยู่
มีแต่ปลานิล
อืม แต่
อืม
ไปนู้นโมโอ้โห
สามตัว
มุมนี้เป็นไงอุ้ยตัวใหญ่ด้วยนะ
อืม กำลังดีเลย สามตัวเลย
สามตัวเลย เฮ้ยอย่าดิ้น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 
เดี๋ยวจะหลุดเลย
เดี๋ยวจะยักมือเลย โอ้โหหลุดดึง นี่
หางแดงมาเลย
แดงโจ๊ะเลย
ตัวก็แดง ยาวนะไข่
ยาวเลย คุ้มแล้วไหม
อืม ยังไม่กี่บาท
ซื้อมาปากก็ร้อยกว่าบาท
ได้ปลาเยอะนะ
ได้โอเค
ยาวกว่าอันเก่าอีกนะ
เออ อ่ะแล้วมุดไปยังไงล่ะเนี่ย แต่เราไม่ลง แต่เราอยากลงนะน่ะ
อืม
นี่
เยอะนะ ปลานิล
ติดยังไงล่ะเนี่ย
ติด เดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เดี๋ยวดูดูดู หืม
เราต้องดักขวางให้แม่แม่มันออก
นี่เรียบร้อย
ไป
ไปต่อ
ปู
ดักไว้เงี้ยเนาะ
อืม
เดี๋ยวค่อยเย็นเย็นค่อยมาเก็บอีกรอบนึง โอ้โห เต็มเลยผูกามมาเลยเลย
อืม
นี่
ตัวใหญ่
กล้ามใหญ่
นี่มา ปลานิล อีกแล้ว
โอ้ยนี่ไงโน่ปลานิลอีกแล้ว
อืม ตัวสวยเลย
นะ
ตัวสวย
นี่ ปูเดี๋ยวค่อยเอาออก
ปลาหมอ
ตรงนี้หลุดไปแล้วมั้งนะตรงนี้
อืม
ลอย
ปลาหมอ
มือระเบิดอีกแล้ว
โดนเงี้ยงนะ
โดนเงี้ย
ทิ้งไว้แล้วมาหมอ
ไม่ได้ไม่ได้ ติดแล้วต้องเอาหมด ดูดิ
มาหมอเริ่มมาแล้ว
ไข่พังไปหมดอ่ะ
มันยังไม่ตัวไงมันดิ้น
ปวดยากเลยแบบ
อืม
ไข่ขาดอ๋อ นี่ไข่หกเซนนะ
อืม
อุ้ย
เผื่อได้ปลาช่อน
ฮะ
เผื่อได้ปลาช่อน
เออ เดี๋ยวกันเก็บ หาแล้วนี่ก็หมอ เนี่ยไข่เละเลยปะ
อืม
ทำไมปลาหมอติดอ่ะ
มันเน้นยังไม่เท่าไหร่ ปูอีกแล้วมั้งเนี่ย
อะไรกันนี่
ปลาสลิดไม่ค่อยมีนะ
ปลาสลิดไม่ติดเลย เห็นป๊บแป๊บป๊บแป๊บแต่ไม่ติด
อืม
ร้อย
ปู
ปูอีกแล้วนี่ตัวเบ้อเร่อเลย
อืมกล้ามใหญ่ มาหมออีกแล้ว
เนี่ยหมออีกแล้ว
เดี๋ยวน้ำแล้วมา
นี่นายจะติดแต่หัวค่ำแล้ว
อืม เริ่มตุยกันแล้ว อุ้ยท้องใหญ่
อะไรนะ
ท้องใหญ่
อืม เหยียบไป โอ้ยปลาอะไรเนี่ย
นึกว่าหลุดตรงนี้
นี่ไง
มันนี่ นึกว่าหลุดตรงนี้
อยู่อยู่
ยังเหลืออีกเยอะ
อืม ตัวกำลังดีเลยอ่ะ
อืม ต่อ
ไปไปต่อต่อต่อ อืม
นี่นี่นี่
โอ้นี่นี่ นอน
มันนิน
นี่ไง นี่ไง นี่
มันนินทั้งนั้น
มันนินล้วนๆ
นู่นปลาหมอ
เนี่ย
นู่น
เออ โอ้โหเละตุ้มเป๊ะเลยปลาหมอ
ไก่จะหมดละ
ลงปากเดียวนะดีแล้วลงปากเดียว
อืม ลงหลายปากเนี่ย
โอ้โหปลดไม่ไหว
ต้องทิ้งไว้แล้ว
ไม่ใช่มันลกด้วยนะ
อืม
งั้นในดงนู้นนะปลานิลเยอะนะ
อืม
เลยขึ้นไปนู่นอีกอะ
ต้องดักรอบตรงนู้นอ่ะ
ต้องรื้อปากออก
อืม
เจ็ด
รู้ต่อ
ฮะ
รู้ต่อ
อันนี้ก็หลุมปลานิลแล้วนะ
เหรอ
เนี่ยเนี่ยหลุมปลานิลเนี่ย
ตรงนั้นมันออกแล้วมันหลุดป่ะ
ตรงไหน
นะแน่สางเมื่อกี้
ป้านี่หลุมปลานิลเนี่ย ตรงไหนที่โมว่าหลุด
นี่ ตรงใกล้ๆหลุมอ่ะ
เหรอ
อืม นี่มานิน
โอ้ปูอีกแล้ว
แต่เนี้ยปลานิน
นี่ดูนี่
ปลานินสองโอ้โห
อืม
เยอะนะ
นี่ไง อ่ะ
หลายตัวเลย
อืม
ปลานินออกง่าย
อืมออกง่าย
แต่ปลาหมอให้ออกยาก
ที่ไข่หกเซนติดดีนะ
อืม
ตอนนั้นเราลงไข่เล็กไปหน่อย
มันไม่ยาวขนาดนี้
เรียบร้อย
นี่ มันนิ่งอะปะหมอ แพ็คคู่มาอีกแล้ว
แพ็คคู่นี่โม
อืมอุ้ย ตรงนี้ก็แพ็คคู่
แพ็คคู่แพ็คคู่แพ็คคู่
อุ้ย ตรงนี้ตัวใหญ่
ไหน
เนี่ย
เดี๋ยวตรงนี้ก่อน
เอาตรงนี้ก่อน
เฮ้ยปลาหมอโอ้ยหลุดไปแล้ว ช่างเถอะ
อย่างเนี้ย ได้ปลานิลก็พอ เดี๋ยวมันก็กลับมาติดใหม่
เนี่ย
นี่ ตรงนี้แพ็คคู่
นะ
นี่นี่ตัวใหญ่ด้วย
โอ้โหปูติดอะไรหลายตัวเลย
อืม นี่ตัวใหญ่
งานงอกอีกแล้ว โอ้นี่ใหญ่ นะฮะ
ตัวใหญ่
สวยเลย
ติดนิดเดียวนั่นน่ะ
ติดนิดเดียวไงล่ะพันเป็นถุงเลยเนี่ย
อืม
พันกันเป็นถุงไปแล้ว อ่ะนี
อืม
่
ตัวใหญ่
สวย เดี๋ยวกลับมาติดอีกตอนเย็นอ่ะ
อืม
เดี๋ยวมาละเอียนอีกรอบนะ
อ่า
จบภารกิจ
ติดดีซะด้วย
โอ้โหแน่นอึกเลย
น่าจะดิ้นแรง
ฮะ
น่าจะดิ้นแรง
ใช่
ไม่แน่ก็ต้องตัดทิ้ง
โอ้พันเยอะเลยนะ แต่มันขาดแน่
หลุดละ
ฮะ
ใกล้ละ
โอ้โหติดนี่ขนาดนี้ หยุดก่อน
ตรงนี้นั่น
ได้แล้ว มาแล้ว ตัวสุดท้ายนี่
สวยล่ะ
ไปปลดปลาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูปลาข้างบนกัน ไปมาดูผลงานนี่มาวันนี้ ผลงานรอบเช้า นี
โอ้
่
เยอะ
ยังไง นี่ ผลงานขายวันนี้ ได้ขายมาลงขายมาหนึ่งปากนะ คุ้มอยู่คุ้มอยู่ ยังไง ไปกลับบ้านกันแล้ว นี่ ได้แล้วกับข้าว
ไปกลับบ้าน